ผีสุดจะทนล่าดอนนารุม่าแทนโอนาน่า อังเดรโอนาน่าครับชื่อนี้นี่คือสุดยอดแห่งคอนเทนต์ในการเป็นผู้รักษาประตูแห่งโลกฟุตบอลณเวลานี้ครับ ยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าคำนี้คนน่าจะคุ้นกันดีนะครับชอบทำอะไรต่างๆนานาให้แฟนบอลรู้สึกว่าคนปกติเขาไม่ทำกันนะครับอย่างขึ้นไปสั่งการเพื่อนบนครึ่งสนามทำนู่นทำนี่ไปทีมชาติก็ไปบอกให้ปั่นฟรีโค้งฟรีถึงหน้าประตูฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับสุดยอดประตูคอนเทนต์ล่าสุดนี่ก็โดนยึดรถไปนะครับเนื่องจากว่ารถของเขาไม่มีประกันภัย Lamborghini Urus นะครับคันกว่า 350,000 ปอนด์เงินไทยก็ 15-16 ล้านเลยครับเรียกว่าสุดยอดคอนเทนต์นะครับผมเชื่อว่าแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยสุดจะทนกับอังเดรโอนาน่าครับและล่าสุดเนี่ยมีข่าวจากทีมทอล์กและก็ฟิชาเจสนะคือฟิชาเจสแต่เราพูดกันตามตรงครับคือลือมหาลือแต่ทีมท็อปมันก็ยังพอฟังได้เล็กน้อยนะครับเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจในการคว้าตัวเจอจิดอนนารุม่าครับผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่คือนายด่านมือหนึ่งของโลกณเวลานี้ครับถ้าปารีสไม่มีดอนนารุม่าบอกได้เลยว่ามาไม่ได้ไกลขนาดนี้นี่คือผู้รักษาประตู ที่สุดยอดที่สุดแล้วครับในเวลานี้ลูกโทษก็เซฟอย่างเทพลูกเวอร์แกก็บินปัดได้ยังไงก็ไม่รู้นี่คือคนที่กำลังมั่นใจแบบสุดๆนะครับแล้วก็ดอนนารุม่าครับสาเหตุที่มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เพราะว่าสัญญาเขากำลังจะหมดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในปี 2026 นี้แล้วนะครับและก็มีข่าวคราวว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมเปย์พร้อมทุ่ม 60 ล้านยูโรครับในการคว้าตัวดอนนารุม่าเนี่ยมาร่วมทัพซึ่งไอ้60 ล้านยูโรเนี่ยค่าตัวก็ใกล้เคียงกับโอนาน่าตอนที่แมนยูไนเต็ดนั้นไปคว้าตัวมาจากอินเตอร์มิลานเลยเหมือนกันนะครับแล้วค่าเหนื่อยทั้งคู่เนี่ยก็พอๆกันนะครับค่าเหนื่อยเนี่ยขอถ้าฟังของดอนนารุม่าเนี่ยตกอยู่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะ อันนี้คือไม่นับรวมโบนัสนะโอเคถ้านับถึงรวมโบนัสเนี่ยก็ 200,000 กว่า นะครับแต่ว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยถ้ารวมโบนัสไปแล้วแล้วก็คือ 200,000 กว่าแต่ถ้าไม่รวมนะก็ตกอยู่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งอันเดรโอนาน่าเนี่ยรับค่าเหนื่อยกับแมนยูไนเต็ดโอเคเลยครับ 120,000 นะอาจจะดูห่างกันประมาณ8ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแหละแต่ก็หลักแสนเหมือนกันแต่ความสามารถมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับในขณะที่อัลไตบินเดียครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็น่าจะแยกย้ายอะไรครับเอาตรงครับบายินเดียกับโอนาน่าเนี่ยโอนาน่าดูดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับคือเราพูดกันตามตรงครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่ครับและจากการที่ดอนนารุม่านั้นกำลังจะหมดสัญญากับปารีสในฤดูกาลหน้าแมนยูไนเต็ดก็เลยมองว่าถ้ายอมทุ่มเงินสัก60ล้านยูโรเนี่ยอาจจะย้ายไปก็ได้แต่ตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายทีมให้ความสนใจนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สนใจยูเวนตุสรวมไปถึงอินเตอร์มิลานก็ต้องการดึงตัวกลับอิตาลีแต่เรามอง อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างเรอัลมาดริดเลยครับ ถ้าสมมุติว่ามาดริดไปเจรจาดอนนารุม่าในตลาดมกราคม 2026 แล้วก็อาจจะซ้ำรอยคีเลียนเอ็มบัปเป้ซ้ำรอยของเทรนต์อาเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เป็นไปได้ นะฮะเพราะว่ามาดริดนั้นถือว่าเป็นสโมสรในฝันของใครหลายคนแต่ผมเชื่อว่าพอมีข่าวว่าแมนยูนั้นสนดอนนารุม่า แฟนแมนยูเต็ดก็รู้สึกว่า ถ้าได้แบบนี้ก็น่าจะโอเคหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวกับผู้รักษาประตูมาคนแล้วคนเล่าหลากหลายคนแต่สำหรับผมนะดอนนารุม่า ถือว่าเป็นชื่อที่ใครฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอเค อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผมสัญญาใกล้หมดแมนเต็ดสนใจแต่ทีนี้ต้องรอดูครับว่าจะเอาอย่างไรเพราะว่าถ้าทุ่มเงิน60ล้านยูโรแมนเต็ดเนี่ย ไม่ได้มีแค่ตำแหน่งเดียวนะครับยังมีศูนย์หน้าที่ต้องหาคนมาแทนที่ของฮอยลุนเซิร์กซีก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นวิงแบ็กก็ยังต้องหาใหม่นะครับดอกูซื้อมาก็ยังไม่ค่อยได้ดีดาโลก็เล่นในตามแผนแต่คุณภาพก็ยังไม่ได้ลุคชอก็เจ็บบ่อยมาซาอุยก็ดูแล้วเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยตามแผนของอาโมริมสักเท่าไหร่อาจจะต้องหาวิงแบ็กหาเซนเตอร์ใหม่หาศูนย์หน้าหาหลากหลายตำแหน่งริมเส้นซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าอันโทนี่แรดฟอร์ดรวมไปถึงซานโชเนี่ยก็เตรียมย้ายหลังจากจบฤดูกาลนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการหาหลายตำแหน่งแต่ที่แน่ๆครับถ้าอยากได้ตัวผู้เล่นเยอะเข้ามาต้องได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าก่อนแต่ในเรื่องของดีลโอนาน่าครับและเอาโดนารุม่ามาแทนเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนแมนยูไนเต็ดกว่า 95% หรือ 98% น่าจะสนใจในตัวดอนนารุม่าแต่เขาจะย้ายหรือไม่ย้ายอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทีมทอล์กรายงานมาแบบนี้ก็เลยมาพูดคุยกันซะครับ